ปกติงมอย่างเงี้ยไม่พลาดแล้วนะเนี่ย
อืม พวกนี้จริงๆต้องกิน
ไม่น่าจะระแวงขนาด
ไม่ว่าคนหลุมคนลง
ข้างล่างน่าจะเป็นกลัวจะเป็น กิ่งไม้เนี่ย
น่าจะพวกที่ฟูดกิ่งไม้ใหญ่ไม่น่ามี
กิ่งไม้ใหญ่ แต่น่าจะเหยียบปลอม เช้าพรุ่งนี้เช้ามา
ขับรถเข้ามาได้ ไปขับเข้ามาได้ เก่งเองก็ได้
กวนตีนพี่นะ
เดี๋ยว เปลี่ยนวิ่ง
เราอยู่ด้วยกัน อยู่ข้างๆกัน
ที่งมอยู่ไม่รู้ไปไหนแล้ว เดี๋ยวช้าเต่า ช้าแป๊บ
แดดร่มมันตกแล้วน่ากินเลย แต่อ่อยมันเยอะจังพี่ มันก็หอยแจ้อ่อยไว้เลยอิ่มเลย ใหญ่ เดี๋ยวตัดเหยียบนี้เลย กินง่าย ง่ายเยอะ
ใช่ต่างเขา
ขึ้นอยู่ข้างหน้า
โน
อะ ขึ้นอยู่ข้างหน้าเลย ตัวเล็กยังพอได้นะตัวใหญ่ ดูแล้วสายผมเอาไม่ไหวนะสายหน้า ปลาน่าจะย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นหมดอ่ะ
เริ่มหก
โดนตีแลนด์มาร์กใหม่อุตส่าห์ฝั่งนู้นอุตส่าห์อ่อยฝั่งนู้นเนี่ย
ที่อยู่ใกล้ๆนะที่อยู่ข้างฝั่ง
ระแวง
งมแล้วไปทัด
พี่เจนเห็นในนี้ยังคลิปที่ระเบิดโรงพยาบาลที่ สุพรรณ
เห็นละไอ้รถปอตึงๆอ่ะ
คนป่วยนอนอยู่วิ่งลุกวิ่งไกลกว่าใครเลย
วันยมราช
แก๊สใช่ไหมที่ระเบิด
ใช่ครับจะเป็นแก แล้วข่าวเมื่อเช้าข่าวอะไรที่เด็กสองคนวิ่งเล่นแล้วก็ไปหลบในรถแท็กซี่ เด็กผู้หญิง แล้วออกไม่ได้ ตาย
ใต้รถเหรอ
ในรถเลย
อ่า
รถจอดไปไม่ได้ใช้มา3 ปีแล้ว แล้วฝั่งประตูคนขับเขาไม่ได้ล็อก เด็กมันเล่นกันเด็กมันเล่นกันเข้าได้ออกไม่ได้
เข้าได้ เข้าได้แต่ออกไม่ได้
กลางวันร้อนขาดอากาศหายใจตาย สองคนเลยพี่กับน้อง
อ๋อ
ผู้หญิง อยู่อู่ทองสุพรรณ
ใจแทบขาดนะพ่อแม่นะ ตายคู่เลย
ขึ้น ตัว ฝั่งนี้เราไม่เคยตกเราไม่รู้เวลากินมัน แต่จริงๆมันขึ้นอย่างเงี้ยมันน่าจะมีกิน คืน ที่โทรไป
<laughs>
จะแทง นิวลิก
ชัด ลูกน้องแกมันเอารถลุยมา บ้า
สุดยอด <laughs> ปลามันผมว่ามันทำรังอยู่ฝั่งนี้
ไม่เจ็บไข่ตัวเอง เดินมาที่ถึงนะ
ปลาถ้าเรามาฝั่งนี้ปลาอยู่ฝั่งนู้นหมด
อืม
นั่น
อืม
กัดอยู่ข้างในหรือว่ามันดึงเข้าแล้ววะ หรือว่ามันลากเข้ามาแล้วเนี่ยเม็ดเข้ามาถึงนี่เลย
อืม ไม่ใช่ลากเข้ามานะพี่
สาย
อืม
มีคนงมคนหน้า เออสัญญาเอา หลา อ๋อ ไกลแล้วเพิ่มกินไกล โยนไปไกลแล้วกิน
แซนสวัสดี
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ อยู่ข้างนอก บ่อตกปลา มาบ่อตกปลา
สุดอยู่แล้ว
ปลาหมึกเข้าบ้านไปแล้วผมไปส่งเมื่อกี้เนี้ย ครับ ไอ้สายนะ เออ ไม่รู้ผมไม่ได้ดูเขาทอดออกมา
เม็ดขึ้นแล้ว
ครับอ่ะ
พี่ทัดปล่อยไปหน่อยนึง
เออ
ยังไงก็อยู่เม็ดอย่างนั้น
มันไม่มีรอยรั่วเลยนะ
จับเบ็ดเลย ผมว่าจับเบ็ดเลยมันมุดแล้วมันจะวิ่งแล้ว
เออผมเพิ่งตื่นตอนบ่าย ใช่ ฮะ โอ้โหมีอาการเยอะด้วย ฮะ
ไม่น่าจะขายนะ
เขาอะน้ำมึกอะ
ไม่น่าสะดุดอะไรเมื่อกี้
อีกแล้ว ต้องถามพวกมันดูอะ
อยู่ไหมเหมือนมันอยู่นะเมื่อกี้
นั่นแหละ อืมเนี่ย
ขายอ่ะ
อืม อืม
เราดูกัน ของผมก็ไปแล้วของผมก็ไปแล้วสายหนาวก็แม่นสายธรรมดานะ
อ่ะการเลย
โอ้โหสายด้วย
อื
ช่อน เก็บเบ็ดแล้วครับเก็บเบ็ดแล้วครับ <laughs> เก็บเบ็ดแล้วครับ
จะดู
และคันนู้นก็งม เอามาดิ จะโดป๊อกด้วย
ลงท้องไปเลยไม่ต้องวัดเลย จะวัดแล้วเมื่อกี้ ซ้าย
นู่นอีกคันนู้นก็กิน
ตรงเนี้ย
อยู่ปะล่ะพี่ปัด
ไปน่ะ ไปได้ไป
ไป
ครับ
เปลี่ยนสายด้วย <laughs> สายไม่มีแล้ว
ครับ ครับผม
กินลงท้องเลย
ครับผมครับ ครับ
ไปครับแต้มแรกครับจะโดป๊อก
โอเคครับ
กำลังเข้ากัน
บาสมากินสองคันเลยทีเดียว
อืม นู่นพานพาน
ตายไปแล้วค่ะนู้นน่ะไม่
ตายครับเด็ก
โอเคครับเดี๋ยวลุ้นแต้มต่อไปครับ แต้มสองครับแต้มสอง ทำไมมันเข้ามุดอย่างนั้นนะพี่ ผมว่ามันเข้าป่าน่ะงักๆนี่แหละ น่าจะใช่ป่ะนะเม็ดในป่าน่ะ
ปลาไหนปลานี่เหรอ
เนี่ย
ป้าน่ะในเม็ดอะ
ป่าขวามือพี่เนี่ย
ย้อนมาเปล่า
ลองหมุนหมุน หมุนย้อนเข้าป่าไว้ถ้าเข้าวัดเลย
ข้ามฝั่ง
ใช่เหรอ ว่าไปเถอะ
นู่น
อยู่
อยู่ โอ้ดึงเข้าป่าบอกแล้ว
หลุด
ดึงกลับเข้าป่านี้
ผมว่าตั้งแต่
มันดึงย้อนกลับ
เออ
มันเม็ด
มา
เมื่อกี้แล้ว
หลุดตรงเนี้ย
ดึงย้อนเข้ามาดิ กินตอนมืด
มันดึงตั้งแต่รอบแรกแล้วผมว่า ปลากำลังเข้าไฟก็ไม่มีทีนี้ ไฟก็ไม่เอามากัน ผมก็ลืม
ว่าจะหยิบปลาแล้วกะว่ากูกลับไม่มืด
โหต้องตัดเลยเหรอนะเกิน
กินลึกเลย
เนี่ยมันคือ เนี่ยเจ็บ ตัดว่ากระโดดเมื่อกี้
ผลงานตอนเย็น โอ้เนื้อขาว
อาโบะ ตัวนี้มันน่าจะคาวอยู่หรอกผมดูแล้ว
มันข่าวได้ไง
คาวเดียวหมดนะ
ก็
<laughs> นั่นไงล่ะ
เอาแฟบล้างเลยนะไม่ขาวเลยนะใช้โอโม่เนี่ย
ฟิวฟิว ครับ
บาสยังงง
ทำไมเป็นไร
บาสยังงงอยู่
สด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 
ค้างอะไรมันไปโหลดอะไรมันน่ะ
ข่าว
เฮ้ยโอ้โหต้องเป็นผมตลอดเลยเหรอ
ชิมดูก่อนดิ ยังไงต้องเปิดก่อนต้องเปิดก่อน
โอ้ทุกรอบเลยนะ ไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว
แจ้ รอช้อนอยู่
ช้อนมี3คันอะ
นะ
ปลาสดๆนี่เป็นยังไง
ตัวนี้น่าจะตายแล้วนะครับ
ยังครับยังดิ้นอยู่
อย่างเงี้ยนี่
อืม
ใครเปิดไฟเลี้ยววะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครเปิดไฟเลี้ยว จะบอกนะใครเปิดไฟเลี้ยวเนี่ย
เราไม่ทำหรอ
เออ เอ้ยไฟเลี้ยวอยู่ไหนวะโหอยู่ลึก
ตรงนี้แมวอ่ะ
โอ้โห ไปเลี้ยวขาวโบ๊ะ
ดีเจแมวด้วยนะ
อื
ทำดีทำ
ม
ทายคนกิน
ดี
ทำไม่ได้แล้วลุงทำไม่เป็น
พ่อ ทายตอนคนกิน เจ้าพ่อไลฟ์สดนะครับ
เลยครับเมื่อคืนไล่แต่บนสะพานครับไม่ได้ปลา
ให้กดตรงนี้เขียวอ่ะ
ก็ได้ปลาเมื่อคืนช็อตเด็ดเลย
หันหน้าได้เยอะเดี๋ยวหันหน้าแล้ว
กินเลยกินเลย
เขียว
อื
ให้กดเขียวดิ
ม
โอ้ถ้าวันนี้ไม่เห็น
ก็เขียนไม่ได้ลุงกดไม่
ถ้าไม่ได้เจี๊ยบเห็นสายก็ไม่กินแล้ว
กินปลาเยอะน่าจะฉลาดนะ
ปวดดี จะอยากเล่นเกม
อ้าวตัวโน้ตกินแล้ว
มาหานี้
ของลุงบาสเลย
นะ
ของบาสดิ
มาครับกินด้วยกันครับ
เดี๋ยวกลับบ้านกลับบ้านนะกลับบ้านเลยนะ
ของลุงบาสดิ
สดสด
เอาดี
ยังของมันไม่ใช่ของลุงทำไมเป็นอ่ะ
ปลดล็อกไม่ได้
ซ้อมดิซ้อมดิ
อันนี้มันเข้าไม่ได้
ถ้าแปลว่าไส้ไปซ่อนที่ไหนวะ
ม้วนๆอยู่
ไส้หายไปแล้ว
ม้วนๆอยู่พี่
โอ้เนื้อหวาน ใครว่าชะโดเนื้อจืดครับ ขอคัดค้าน
อ้าว
พี่มาพี่หนึ่งมา
อ้าว ทางนู้นดีกว่ามั้ง อยู่ทางนี้
ทำไง ว่าป๊าบอก
โอเคครับมาอร่อยด้วยกันครับ
ไม่ใช่อันนี้มันเป็นสีเดียวกันเห็นไหม
ครับผมปลา
จิ้ม
เอาเลยเสียบาสกินเลย
เย่ จิ้มเลย จิ้มที่มันเป็นสีแดงจิ้ม
ไปไหนไปกันลุย
หวานผักหวาน
<laughs> ขานี้ลุย
ข้างบนอ่ะ
<laughs> ไม่มีถอย
ข้างล่างไง
เอาพี่เอาเลย
เอาเลยครับ
สีแดงนี่สีแดง กดสีแดงเนี่ยกดแมวเนี่ยแมวเนี่ย เห็นไหมมันเป็น